เสียใจที่เธอทำอย่างนั้น เธอทำให้ฉันมีน้ำตา รักที่เธอมอบให้มา มันไม่มีจริง อยากให้มันเป็นแค่ฝัน เพราะฉันเจ็บทรมาน เมื่อฉันรู้ไม่ต้องการกัน ทำไมคนที่ทำร้ายฉันต้องเป็นเธอ ใจร้ายซะเหลือเกิน ผู้หญิงแบบนี้ไม่เคยเจอ เธอเข้ามาหลอกให้หลงรักและก็มา ความจริงที่เผชิญคือการที่ฉันไม่มีเธอเอง
ไม่เป็นไรพี่ผมเข้าใจครับความเจ็บที่เหน็บข้างในถ้ามองเข้าไปก็นั่นแหละไฟรักถ้าเกิดว่าพี่ยังแคร์ผมไม่เข้าใจว่าทำไมนะความรักที่หอมที่หวานแต่พอนานๆก็ทำหัวใจยับผู้หญิงคนเดียวทำพี่ดูแย่มากมันแค่ภาพที่วาดที่หวังไม่เป็นดังฝันก็ทำเป็นแกล้งบ้าแซงว่าไอ้คนที่รักเขารักจริงๆมันแค่ล้านมันทำให้ย่ำให้แย่ให้ช้ำแน่ๆแรกๆก็ดีตอนนี้แทบบ้าก็ทำพี่เศร้านี่ซีนเหมือนเป็นแค่เป้าดีๆให้เขานั้นเข้ามายิงคงทำพี่เศร้าจริงๆก็บรรยากาศมันเข้างั้นช่วยเอาเหล้ามาทีถ้าเกิดพี่อยากจะเล่าให้ผมก็เข้าใจดีที่พี่ต้องเจ็บตลอดหรือโง่ให้เด็กมันหลอกไม่รู้จักพอไม่เข็ดก็เลยต้องเจ็บตลอดกับรักปลอมๆที่เก็บมันทำให้เจ็บตลอดทำไมต้องบอกวิเศษทั้งๆที่เจ็บตลอด
เสียใจที่เธอทำอย่างนั้น เธอทำให้ฉันมีน้ำตา รักที่เธอมอบให้มา มันไม่มีจริง อยากให้มันเป็นแค่ฝัน เพราะฉันเจ็บทรมาน เมื่อฉันรู้ไม่ต้องการกัน
ขอโทษที่ไม่ได้เป็นอย่างที่เธอวาดที่เธอฝัน ดูงี่เง่าไปมากทำให้เธอผิด แล้วก็หวังไม่มีอะไรจะสารภาพคำสั่งเสียเหมือนในหนัง ไม่รักแต่ก็แค่บอกอยากได้คำตอบจากสิ่งที่ถามเรื่องราวของเราทั้งสองที่มันเอ่อร้อมไปด้วยหนามวันวันเรื่องราวดีๆในราตรีนี้ไม่ได้หวาน เข้าใจว่าผ่านมาพบเลยไม่ได้คบไม่ได้สารอาจเป็นหนึ่งในยุทธภพแต่ยังไม่เจอกับรักที่หวัง หัวใจมันดูสะบักสะบอมในทุกช่วงทำนองไม่เหมือนกับละครในตอนจบ เข้าใจว่ายังคงดีไม่พอเธอเลยต้องไปไม่รอไม่อยากจะง้อเธอเลยในตอนโกรธบทสรุปคือรักมันปลอมหมด รับบทเป็นคนที่เจ็บเล่ห์เหลี่ยมลมลวงของเธอมันอยู่ในตอนจบ มันเงียบมันเหงา มันเคว้งมันคว้างเจ็บปวดทรมานกับใจที่มันจอมโฉด
หรือว่าความรักหรือเปล่าล่ะ Yeah ทำไมมันเหงาแทบขาดใจ รอยยิ้มปนคราบน้ำตา มันบอกว่าต้องอยู่ให้ไหว ไอ้คำว่ารัก ที่ฝากรู้แล้วว่ามันร้ายสักแค่ไหนเธอมีความสุขมากใช่ไหมที่ทำร้ายเสียใจที่เธอทำอย่างนั้น เธอทำให้ฉันมีน้ำตา รักที่เธอมอบให้มามันไม่มีจริงอยากให้มันเป็นแค่ฝัน เพราะฉันเจ็บทรมานเมื่อฉันรู้ไม่ต้องการกัน เสียใจที่เธอทำอย่างนั้น เธอทำให้ฉันมีน้ำตา รักที่เธอมอบให้มามันไม่มีจริงอยากให้มันเป็นแค่ฝัน เพราะฉันเจ็บทรมานเมื่อฉันรู้ไม่ต้องการกัน
Yo, what the fuck is this?